ซุปเปอร์บอนทีเด็ด เก้าสิบเก้า หืดจับยก สาม ก่อนเอาชนะคะแนนจูลิโอโลโบนักชกเข่าดุจากบราซิลในศึก ONE Lumpinee สามสิบหก มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ที่สนามมวยลุมพินีกรุงเทพเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่าน เริ่มยกแรกซุปเปอร์บอนเดินหน้าใช้หมัดขวาตรงอัปเปอร์คัตซ้ายเป็นชุด แต่โลโบที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยยังคงเดินบทแหลก ยกสองเริ่มต้นได้ไม่นานโลโบแลกแข้งใส่ก่อนทีซูเปอร์บอลจะทิ้งขวาเน้นๆส่งโลโบลงไปกองนับแปดพอลุกขึ้นมานักชกจากหนองบัวลำพูบุกเข้าใส่นาทีทองทั้งศอกทั้งหมัดและเตะซ้ายเป็นชุดใหญ่ แต่โลโบที่เริ่มตั้งหลักได้หันมาแลกเป็นระยะระยะ ยกสามโลโบแก้เกมมาต่อยลำตัวจนซุปเปอร์บอลมียุบมีเซมีจุกให้เห็นโดยเฉพาะซ้ายลำตัวเน้นๆ เล่นเอาซุปเปอร์บอลตัวแข็งสะดุดไปดื้อๆเหมือนกัน ครบสามยกซุปเปอร์บอลกินบุญเก่ายกสองชนะคะแนน เอกชนันผลคู่อื่นๆ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ แรมบองสอ เถรพัฒน์ชนะน็อกพันศักดิ์วอ วันทวียกสองรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ เพชรดำเพชรเกียรติเพชรชนะน็อกเพชรพลังชัยพอ เจริญแพทย์ในยกแรกคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาท มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ไม้สางคำสอ ยิ่งเจริญการช่างชนะคะแนนมังกรบูมเด็กเซียน มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ เพชรแสนชัย เอ็มยูเด่นขอนไม้บ่าวี ชนะน็อกเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองในยกที่สองคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท คิริวโคมูทอฟ ชนะน็อกพรสิริพีเค แสนชัยยกหนึ่งรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท มวยไทยรุ่นฟลายเวท โจฮันกาซาลีชนะน็อกเทเมียลันเบกมูซาเอฟในยกที่สองคว้าโบนัส สามจุดห้า แสนบาท และได้เซ็นสัญญาเข้า ONE ในฐานะนักมวยอายุน้อยที่สุดในวัย สิบหก ปี มวยไทยรุ่นสตรอเวท อันโตนิโอ ออเดน ชนะคะแนนพงศิริสจวิชิตแปดริ้ว